ไปลิเวอร์พูลกันบ้างดีกว่า
อืม
เออนะครับ
อ่ะโอเค ไปที่ฝั่งลิเวอร์พูลบ้าง เดี๋ยวลิเวอร์พูลเนี่ยจะเจอเขาเรียกอะไรอ่ะ
ครับ
จะเจอ
โปรแกรมหนัก
งานหนัก
ใช่
คือมาอีกแล้ว5 เกม 15 วันอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าเป็นบทพิสูจน์นะว่าอาร์เน่ สล็อตเนี่ยจริงไหม
อืม
นี่ มันเกี่ยวไหม มันก็ไม่มั้งไม่มั้งมันก็อยู่ที่นักเตะด้วยไหม
ก็ด้วยแต่ทีนี้เนี่ยมันมาเร็วไง
เออ อืม
อย่างที่บอกพอหลังเบรกทีมชาติปุ๊บนะคะ เดี๋ยวลิเวอร์พูลกลับมาเนี่ยเกมเจอกับฟอเรสต์ในเดือนกันแค่เดือนกันยายนนะมาดูตารางแข่งกันก่อน คือเดี๋ยวจะเจอฟอเรสต์วันที่ 14 ใช่ไหมหลังจากนั้นอังคารถัดมา
อ่า
14 15 16 17 17 ไปเยือน
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ใช่ ไปเยือนทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นเอซีมิลาน
ครับ
และเสาร์ 21 กลับมาเล่นในบ้านเจอบอร์นมัธนะคะ แล้วพุธ 25 โปรแกรมคาราบาวครับรอบ 3
อ่า
โผล่มา แล้วก็เสาร์ 28 จะเจอกับวูฟแฮมตันเป็นเกมเยือน
ครับ
อันนี้คือในกันยายนนะ
โอ้ ครับ
14ถึง28อ่ะ 5 เกมเข้าไปละ
โอ้ แล้วก็ต้องภาวนาด้วยไหมว่าหลังเบรกทีมชาติอย่าให้ใครเจ็บ
ก็ด้วย
ถูกไหม
<laughs> ด้วยนะคะแต่ทีนี้เนี่ย
เออ
ถ้าสมมติลิเวอร์พูลผ่านเวสต์แฮมในคาราบาวคัพได้อะค่ะ ก็จะมีเกมเพิ่มอีกช่วงปลายเดือนตุลาคมโอ้โห แล้วเดี๋ยวเนี่ยพอจบกันยาใช่ว่าจะหมดนะ ยังมีอีก
อ่า
ยังมีโบโลญญาเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่แอนฟิลด์2ตุลา แล้วก็ไปเยือนคริสตัลพาเลสหลังจากนั้น 3 วัน แล้วก็เบรกทีมชาติรอบ 2 เท่ากับว่าเอาจริงๆอ่ะถ้านับข้ามเดือนอ่ะ
อ่า
ภายใน 22 วัน 7 เกม
สบายสบาย7 3 21ก็เฉลี่ยแบบตกประมาณ 3 วันเกม
ตก 3 วัน สม3วันเกม
เออแต่หูแต่ว่าเออแต่ว่าถ้าเอาจริงๆถ้ามองจาก
อืม
มุมผมนะผมว่าอาจจะไม่หนักหนาเพราะว่าสไตล์การเล่นของเขามันไม่ได้แบบ
ค่ะ อืม
heavy metal แบบ
ก็อ๋อใช่ใช่ใช่แต่อันนี้ก็เป็นจุดเป็นสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนว่ามันก็
ของเจอร์เกนคล็อปไง นะ ว่าไหม
ใช่เขาก็คือในอาร์เน่อ สล็อตเองเนี่ยเขา จะพูดไปเดี๋ยวหาว่าอวยอีก แล้วว่าเขาประเมินสถานการณ์ดีนะ
<laughs> โอยไปเถอะ สามนัดไม่เสียประตูเลยอวยอวยไปเลย
แล้วว่าเขาเป็นกุนซือที่ประเมินสถานการณ์ได้อ่านขาดอ่ะ
อ่า
แต่ว่าอย่างที่บอกก็ต้องดูกันยาว
ผมว่า ใช่และนอกจากกุนซือจะประเมินสถานการณ์ได้ดีแล้วนะนักเตะในทีมนี่พร้อมที่จะเล่นตาม ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะแท็กติกของโค้ชด้วย
ๆใช่
ทำได้ดีด้วย
แต่อันนี้มันมีข่าวมาค่ะ อันนี้แต่ก็ต้องบอกนะว่าข่าวบางทีก็ต้องฟังหูไว้หู เรื่องของ
อืม
ESPN UK ค่ะเขาลงว่าฝั่งลิเวอร์พูลเตรียมบอกลาซาร่าเทรนต์แล้วก็ฟานไดโอ้โหก็แรงไป
อ่า อ่า
เรารู้อ่านแล้วรู้สึกว่าก็แรงไปเพราะว่า
คือ ที่มาที่ไปมันก็คือทั้ง3คนจะหมดสัญญา
ใช่สัญญาซัมเมอร์แค่นั้นเอง
แล้ว ก็ยังไม่มีการต่อสัญญาออกมาใช่ไหมถูกไหม
อืมใช่ใช่
สักคนเลยถูกปะล่ะ
อย่างแต่ทีเนี้ย
ยังเลยใช่ไหม
ก็เมื่อวานนี้นะเห็นแต่จำไม่ได้ว่านักข่าวคนไหนลงเขาบอกว่าเดี๋ยวช่วงเบรกทีมชาติเนี้ยก็คือจะเคลื่อนไหวเรื่องของการต่อสัญญา
อ๋ออ่า
กับ 3 คนนี้ละ เพราะว่าตลาดซื้อขายนักเตะก็ปิดแล้ว
ใช่
นะคะ ก็จะได้มาเริ่มคุยกันสักทีว่าจะยังไง
เริ่มนิ่งแล้ว
นะส่วน
อืม
ส่วนสถานการณ์ว่าจะต่อไม่ต่อเนี่ยบอกยาก
คืออ่ะ ถ้าไล่รายคนเอาเทรนต์ก่อน
อืม
เทรนต์ก็ไม่น่าจะไปมั้งเพราะว่านี่คือเขาอนาคตของทีมไหม เขาก็คงพยายามจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพูดคุย ทำความเข้าใจแล้วก็แบบค่าเสนอค่าเหนื่อยไหมเรื่องค่าเหนื่อยก็สำคัญนะ ตอนนี้เทรนต์ประมาณกลางๆหรือว่าต้นๆ
ใช่กลางๆแต่เชื่อว่าเอเจนต์ของเทรนต์หรือว่าคืออันนี้เราเคยคุยไปก่อนหน้านี้ละ
อ่า
เขาอาจจะมองว่าตอนนี้ตัวเทรนต์เองควรจะขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งได้แล้ว นึกออกใช่ไหม
อ่าใช่เคยได้ยินอยู่
ใช่มันควรจะขึ้นไปอีก
เหมือน
ใน
ในระดับ top
เลเวลหนึ่งได้แล้วใช่
ของนักเตะใน
ใช่
senior แล้วต้องขึ้นเป็น
ถูก
senior แล้วไม่ใช่เด็กแล้ว
มันคือมันต้องเป็นแบบ 200,000 up แบบ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เทรนต์ใช่คุณปอนบอกประมาณ150,000 180,000 คือเอเจนต์เขาคงจะต้องมองว่าเฮ้ยระดับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอ่ะ
เนาะ มันต้องสัก250,000 ไหมอ่ะ
มันไม่ใช่แบบนักเตะดาวรุ่งอีกต่อไปแล้วตอนนี้เขาคือ senior ของทีมเป็นนักเตะที่แบบเรอัลมาดริดให้ความสนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องเจรจาส่วนโมซาร่าถ้ามาวิเคราะห์เรื่องของสัญญาเชื่อว่า
จ่ายได้นะ 250,000 ลิเวอร์พูล ใช่
เอเจนต์ของโมอ่ะโอ้โหเคี่ยวมากอยากเพิ่มแน่นอนแต่ตอนนี้ต้องมองคนละครึ่งทางเพราะลิเวอร์พูลไม่น่าอยากจะเพิ่มให้
อืม เพราะสี่กว่าแล้วใช่ไหม
ด้วยอายุ 3กว่า
สามกว่าใช่ไหม
3สูงสุด
ในทีม
ในทีมตอนนี้
ตอนที่ต่อตอนนั้นถูกไหมอ่า
ใช่ตอนที่ต่อที่ไปเซ็นกันที่ริมสระว่ายน้ำที่กรีซ
อ่าอ่า
<laughs> แต่ทีนี้เนี่ยถามว่าโมเนี่ยเจรจาได้ไหมคิดว่าเจรจาได้เพราะว่า
อ่า
เอาจริงๆโมก็ต้องยอมรับในตัวเองว่าอายุ 32
อายุ 32 แล้ว
สมมุติคุณต่อสัญญา2+1สมมุตินะ2ปีบวก1เป็น3ปีอย่างเงี้ยก็ 35การที่ทีมทีมหนึ่งจะมาให้เงินคุณ
อ่า อ่า 300,000 up
300,000 กว่า ยาวไปจน
กับนักเตะอายุ32ยาวไปถึง35 ก็จะลำบาก
ใช่ โอ้ ถูกทีเนี้ยคิดว่าการเจรจาต้องครึ่งครึ่งครึ่งทาง
เอา แต่ถ้าว่ากันเรื่องเงินล้วนๆนี่ไปซาอุเขาก็ได้4-5 แสนนะ
ใช่แต่โมอยากไปปะล่ะเขาอาจจะไม่ได้อยากไปแบบใช่ไหมแล้วก็
อ่า อ่าอ่าอ่า
ส่วนฟานไดเราว่าฟานไดยังไม่น่ามีปัญหาฟานไดน่าจะต่อ
ฟันไดฟันได อ๋อฟันไดสามเท่าไหร่31
ฟานไดน่าจะแถว3
32
31 32ค่ะประมาณกัน
31 32 เขาดูว่าดูแบบอินกับทีมในบร่รดาสามคน
ใช
<laughs> อันนี้ไม่ได้ว่าเทนนะแต่ว่าเขาดูเขาอินกับทีมมากที่สุดละ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ เราว่าพวกเนี้ยเอาจริงๆป่ะเทรนด์เองก็ใช้ สงครามจิตวิทยานิดนึง
และอีกอย่างหนึ่งเขาคนบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกันกับโค้ชคนบ้านเดียวกันกับโค้ชแต่เทรนต์ผมว่าโอ้โหแต่ว่าถ้าจริงๆนะถ้าเทรนต์แบบถึงมกราแล้วยังไม่มีความเคลื่อนไหวแบบที่มันชัดเจนว่าจะต่อจะเซ็น
อ่ ก็ใช่ เอาสิ้นปีนี้ดีกว่าสิ้นปีนี้ต้องรู้แล้วว่าจะต้องยังไงกันต่อ
กันยังไง เพราะตลาดใหม่เนี่ยผมว่าโอ้โหตลาดแตกอ่ะ
ใช่อย่างเทรนด์น่ะ
คือระดับแบ็คขวาเก่งมากนะคือถ้าแบบตัดสินใจไม่ต่อนี่น่าจะแย่งกันแบบโอ้โห
ใช่มาดริดรออยู่เลยอยากได้นะคะ
ไปเข้าคู่กับจูดถ่ายรูปกันบ่อยซะด้วย
<laughs> ใช่ ตอนแรกนึกว่าเอเจนต์เทรนด์สุดท้ายอ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่
เอามาดูนี่ข่าวกับทางด้านของชูบิเบนดี้หน่อยเดวิดลินช์นะคะที่
ครับ
ตอนนี้เขาย้ายเมื่อก่อนเขาอยู่ ฟุตบอลไออินไซเดอร์ตอนนี้ย้ายไปอยู่ไหนสักที่หนึ่งแล้วเดวิดลินจำไม่ได้
ครับ
แต่เคยอยู่ลิเวอร์พูล
เห็นเขาเป็นสายลิเวอร์พูลใช่ไหม
เขาเคยทำงานอยู่ลิเวอร์พูล
อ๋อก็เพราะตอนแรกว่าผมหามันเป็นข่าวภาษาไทยไงผมเลยไปหาข่าวภาษาอังกฤษมันก็อ้าวทำไมมันเขียนว่าลิเวอร์พูลวะแบบสายลิเวอร์พูล
แต่ออกไปนานแล้วนะ ใช่เขาเป็นแต่เขาเป็นสายข่าวลิเวอร์พูล
อ่าอ่าอ่า
นะคะก็รายงานว่าลิเวอร์พูลจริงๆยังไม่ปิดโอกาสที่จะกลับไปหาซูบิเมนดี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
โดยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดนักเตะ <laughs> มีใจอยากคุยใหม่ก็ยินดี
อ่า
และโซเซดัดแบบสโมสรก็ต้องพร้อมที่จะปล่อยด้วยก็อาจจะมีการ
และ พร้อมปล่อย เออ
return ส่วนโรมาโน่เองก็บอก confirm ความสนใจอันนี้เหมือนกันว่าลิเวอร์พูลเองยังไม่ได้ตัดใจกับซูบิเมนดี้เพราะว่าเชื่อว่านี่คือคนที่ใช่จริงๆนะแต่ว่า
อืม ใช่ไหม
เรารอดูแล้วกัน ว่าเขาจะมาหรือเปล่า
<laughs> มกรานี่ไม่น่านะ
อะไรนะคะ
มกราไม่น่า
ไม่น่าเราว่าถ้าเกิดอีกทีก็น่าจะต้องซัมเมอร์เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่แต่ยังสนใจอยู่
ใช่มีความสนใจ
ไม่หมายถึงพี่นิน่ายังสนใจไหมซูบิเมนดี้เนี่ย
ก็ได้มาก็เอา
อ๋อ
ได้มาก็